ให้เราใช้เป็น วี แอล ซี ที่เราโหลดมาตอนแรกนะครับ กดได้เลย ทีนี้เนี่ย วิดีโอที่เราเล่นนะครับ จะเล่นผ่าน วี แอล ซี แล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อย สวัสดีครับ ผมฝ่ายเทคนิคจากบริษัท BeeNAS นะครับ วันนี้จะมาทำการทดสอบนำไฟล์วิดีโอนะครับ ที่อยู่ภายใน NAS มาเล่นในมือถือของเราครับ ซึ่งบางบางท่านนะครับ อาจจะซื้อ NAS ไปเพื่อเปิดหนัง เก็บไฟล์หนังไฟล์รูปต่างๆนะครับ ซึ่งวิธีการนะครับ โดยต้องโหลดแอปพลิเคชัน สอง ตัวนะครับ คือ หนึ่ง ดี เอส File ครับ สอง วี แอล ซี เมื่อพร้อมแล้วไปดูเลยครับผม โดยวิธีการนะครับขั้นแรกนะครับ โดยการที่เราจะต้องเข้าไปใน NAS ของเราเพื่อนำวิดีโอนะครับ เข้าไปเก็บในนั้นนะครับ เริ่มจากการล็อกอินเข้าไปนะครับ ใน NAS ของเรา นี่นะครับ เรามาดูใน File Station เราก็กดอัปโหลดได้เลยครับ ซึ่งผมได้ทำการอัปโหลดไปเรียบร้อยนะครับ นี่คือไฟล์ทดสอบของเรา จากนั้นเรามาดูในโทรศัพท์มือถือของเรานะฮะ ให้ทำการนะครับดาวน์โหลด สอง ตัวนะครับ ที่บอกไปตอนต้นคลิปก็คือ ดี เอส File กับ วี แอล ซี ซึ่งผมได้ทำการดาวน์โหลดไปที่เรียบร้อยแล้ว ครับ ทีนี้เราจะมาเข้าตัวแอปพลิเคชัน ดี เอส File นะครับ กดเข้าได้เลย พอเรากดแล้วนะครับ ตัว ดี เอส File เนี่ยจะให้เราทำการล็อกอินระบบ NAS ครับ โดยที่ช่องแรกเนี่ยนะครับ จะเป็น ไอ พี address หรือเป็น Quick Connect ไอ ดี นะครับ ช่องที่สองจะเป็น username ของเราครับ ส่วนช่องที่สามครับจะเป็น password ของเราครับผม พอเรากรอกครบแล้วนะครับ ให้ทำการ sign in ได้เลยนะครับ พอเราล็อกอินแล้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวแอปพลิเคชัน ดี เอส File ครับ จะแสดงตัวโฟลเดอร์ของเราทั้งหมดนะครับ ให้เลือกโฟลเดอร์ที่เราเก็บไฟล์วิดีโอไว้นะครับ กดเลือกเลย พอเราเจอไฟล์วิดีโอปุ๊บเนี่ย ให้กดที่วิดีโอได้เลยครับ ตัวแอปพลิเคชันนะครับ จะถามว่าให้ ใช้โปรแกรมวิดีโอไหนเล่นนะครับ ให้เราใช้เป็น วี แอล ซี ที่เราโหลดมาตอนแรกนะครับ กดได้เลย ทีนี้เนี่ย วิดีโอที่เราเล่นนะครับ จะเล่นผ่าน วี แอล ซี แล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อย ครับ ผมแนะนำนะครับ ให้ดูผ่าน Wi-Fi ภายในบ้าน หรือ สามจี สี่จี ที่ไม่จำกัดความเร็วครับ เนื่องจากว่าตัววิดีโอที่เล่นผ่าน NAS ครับ มันใช้อินเทอร์เน็ตค่อนข้างเยอะครับ อย่างบางท่านที่ใช้อินเทอร์เน็ตที่จำกัดความเร็วอย่างเช่น ใช้ได้แค่ ยี่สิบ กิกต่อเดือน อันนี้อาจจะทำให้อินเทอร์เน็ตของเราหมดเร็วครับ รวมถึงอาจจะเสียอรรถรสในการรับชมครับ นอกจากนี้เนี่ยตัว วี แอล ซี อ่ะยังรองรับวิดีโอได้หลาย format มากครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม เค วี เอ็ม พี โฟร์ เอ็ม โอ วี รวมถึง เอ วี ไอ ด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการเปิดหนังนะครับจาก NAS นะครับผ่านมือถือ ถ้าสนใจสินค้าของทาง BeeNAS ครับ สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ นะครับ แอท ไซน์ BeeNAS นะครับ รวมถึงช่องทางการติดต่ออื่นๆเนี่ยเดี๋ยวจะทิ้งไว้ท้ายคลิปนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทาง BeeNAS นะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ของพวกเราครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ